สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ตามที่เพื่อนๆน้องๆถามกันมานะครับ อยากให้ผมรีวิวตัวเสื้อการ์ดที่ผมใช้อยู่ เวลาใช้ไปออกทริปหรือว่าใช้ขับไปทำงานครับว่าผมใช้แบบไหนอะไรยังไง โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว เสื้อการ์ดที่ผมใช้ ขับไปทำงานแล้วขับออกทริป คือตัวเสื้อการ์ดเนี่ยครับ คือเสื้อที่ผมใส่ครับ ผมจะไม่ได้ใส่ที่เป็นเสื้อคลุมธรรมดานะครับ เวลาขับขี่ไม่ว่าจะขับขี่ไปทำงานหรือว่าขับขี่ออกทริปครับ ผมจะใส่เป็นเสื้อการ์ดทั้งหมดนะครับ ของผมที่ใช้อยู่ก็จะมี2ตัวเนี่ยครับ ก็คือ ตัวที่เป็นลายทหารเนี่ยครับ จะใช้ใส่ขับขี่ไปทำงานนะครับ ส่วนตัวที่เป็น เสื้อเหมือนชุดนักแข่งนะครับ ก็จะใช้ขับออกทริปนะครับ ทั้ง2ตัวเนี้ย ก็จะเป็นเสื้อการ์ดเหมือนกันทั้ง2ตัวเลยนะครับ ตัวที่เป็นลายทหารนี้ เพื่อนๆอาจจะดูเหมือนว่าเอ๊ะมันก็เหมือนเสื้อฮู้ดธรรมดาที่เป็นผ้า ไม่เห็นแตกต่าง แต่จริงๆอ่ะมันต่างนะครับ มันคือเสื้อการ์ดใช้สำหรับขับขี่มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะครับ ข้างใน ตัวผ้าเนี่ยครับ ผ้าที่ใช้ถักทอ เป็นตัวผ้าเนี่ย มันก็จะผสมตัวเคปลานะครับเนี่ยครับ ผสมตัวเคปลา เมื่อทำให้ผ้า มีความหนาและก็ทนทานมากขึ้นนะครับ ทำไมมันถึงต้องหนาและทนทาน เสื้อการ์ดที่เราใส่ครับ คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเสื้อการ์ดเวลาเราใส่มันจะไม่ได้ช่วยให้คุณเป็นอมตะนะ ไม่ใช่ว่าคุณใส่เสื้อการ์ดแล้วคุณชนคุณจะไม่ตายนะ ไม่ใช่นะ แต่มันแค่ช่วยปกป้องคุณหลักๆเลยคือช่วยปกป้องในการสไลด์ครับ ถ้าคุณชนแบบปั้งเดียวแล้วจอดขับมา200อย่างเงี้ย คุณชนกับ10ล้อปั้งเดียวจอด คุณจะใส่ชุดนักบินอวกาศคุณก็ตายห่าครับ แต่เสื้อการ์ดอ่ะ มันจะช่วยตอนที่เวลาคุณล้ม คุณเข้าโค้งแล้วล้ม หรือว่าชนแล้วตัวคุณกระเด็นหลุดออกจากตัวรถ แล้วก็สไลด์ไปกับพื้นถนน นั่นแหละครับ ตัวเสื้อการ์ดมันจะช่วยทำให้รอบตัวคุณอ่ะ ไม่เป็นแผล ทำให้ตัวคุณไม่เป็นหมูแดงเลยครับ นี่ครับ โดย เสื้อเนี่ยครับ มันก็อย่างที่ผมบอกคือมันจะ ใช้วัสดุที่ใช้ในการถักทอผ้าเป็นตัวเคปลาร์มันทำให้มันแข็งแรง เวลามันสไลด์มันก็จะขาดยากครับพวกนี้ แล้วข้างใน มันก็จะมีการ์ดทุกจุด นะครับ มันจะมีการ์ด5จุดนะครับ มีแขน มีหัวไหล่2ฝั่งนะครับ แล้วก็มีแขน นี่ช่วงแขน ช่วงข้อศอก แล้วก็ช่วงหลัง นี่ครับ การ์ด อันนี้คือการ์ด ไอ้คุณอาจจะเฮ้ย มันเป็นการ์ดตรงไหนวะพี่ นี่แหละครับคือการ์ดคุณอาจจะเห็นมันเป็นฟองน้ำโง่ๆจริงๆมันไม่โง่นะครับ ฟองน้ำพวกนี้ครับ มันคือเทคโนโลยีครับปกติที่เราเห็นมันอาจจะเป็นการ์ดที่แบบแข็งๆพลาสติกแข็งๆ แต่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแบบนี้หมดแล้วครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่เหมือนฟองน้ำแต่จริงไม่ใช่ครับเวลามันโดนแรงกระแทก พวกนี้มันจะซับแรงได้ดีมากทนต่อความร้อนสูงครับส่วนตัวนี้ก็เป็น เสื้อที่ผมใช้ออกทริปนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนเป็นพลาสติกผ้าไนล่อนนะครับ ไนล่อนพวกนี้เป็นไนล่อนเกรดพิเศษนะครับเวลาคุณล้มสไลด์แรงๆอ่ะตัวคุณไถไปกับพื้นถนนแล้วมันเกิดความร้อนใยพวกนี้พอมันโดนความร้อนอ่ะมันจะเปลี่ยนจากใยผ้าแบบพวกนี้เป็นพลาสติกแข็งๆช่วยปกป้องร่างกายคุณครับ ลักษณะของตัวนี้ก็จะปลอดภัยมากกว่าตัวเสื้อฮูดนะครับ เนี่ยครับก็จะมีการ์ดเหมือนกัน5จุด แล้วก็มีหลัง ผมเปิดให้ดูข้างในนะครับ เสื้อการ์ดพวกนี้ก็จะมีแบบเป็นผ้ากับที่เป็นแบบหนังครับแบบหนังผมไม่ซื้อมาใส่เพราะผมเคยซื้อมาใส่แล้วมันร้อนมากเลยครับมันไม่ค่อยเหมาะกับประเทศเมืองไทยครับแล้วมันก็ดูแลรักษายากพอสมควรดูแลรักษายากกว่าผ้าครับผ้านี้มันสกปรกผมก็จับโยนลงเครื่องซักถ้าคุณพอมีทุนทรัพย์ผมคิดว่าก็ควรจะซื้อใส่กันนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเวลาคุณล้มไปเนี่ยเสื้อพวกนี้ครับมันช่วยคุณได้จริงๆครับตัวคุณจะไม่ค่อยเป็นอะไรเลยครับส่วนตัวนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อของแท้นะครับไม่อย่าไปซื้อเลยครับพวกของก๊อปเกรด A อะไรอย่างเงี้ยครับซื้อของแท้เลยครับคุณซื้อของแท้รุ่นต่ำๆดีกว่าคุณไปซื้อตัวท็อปของก๊อปเพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้าตาคุณอาจจะเห็นว่ามันเหมือนกันคุณมองภายนอกอ่ะมันเหมือนกันคุณดูไม่รู้หรอกแต่ว่าตัววัสดุที่ใช้ทำอ่ะมันคนละเกรดกันนะครับอย่างถ้าเป็นของแท้ตัวไนล่อนที่ใช้ถักพวกนี้ก็อย่างที่ผมบอกพอมันโดนความร้อนแล้วอ่ะมันจะแข็งเป็นพลาสติกเนื้อเดียวกันแล้วมันจะช่วยปกป้องร่างกายคุณแต่ของก๊อปคุณรู้เหรอว่าวัสดุที่มันใช้อ่ะมันใช้แบบไหนถูกปะมันอาจจะลดต้นทุนใช้วัสดุเกรดต่ำเนี้ยแต่งานตัดเย็บก็ตัดเย็บให้มันเหมือนกับของแท้เงี้ยก็จริงๆก็ไม่ต้องซื้อพวกแบรนด์ที่เป็นของแพงอะไรมากก็ได้ครับคือเสื้อการ์ดที่เป็นยี่ห้อแท้นะผมเห็นมันเดี๋ยวนี้มันก็มีตัว 2-3 พันมันก็มีแล้วนะมันก็ไม่ได้แพงมากนะแล้วงานก็โอเคเลยนะครับผมจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรพอดีน้องในกลุ่มเพิ่งไปซื้อมาเนี่ยครับตัวนี้ผมก็ใส่ไปทำงานมันก็จะดูไม่เขินนะครับเวลาคุณใส่ขึ้นตึกใส่แวะห้างอะไรแบบนี้ครับแวะซื้อของมันก็จะดูแบบไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ครับแต่มันก็ให้ความปลอดภัยมากกว่าคุณใส่เสื้อฮู้ดธรรมดาแน่นอน 100% นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมก็ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนอยากให้รีวิวอะไรต่อไปก็แนะนำเข้ามาได้ครับผมก็จะรีวิวให้ดูครับ เฮ้ยทำไร ทำไร นี่ครับให้ดูไข่แมวครับ อันนี้คือวิธีการยกแมวที่ถูกวิธีนะครับถ้าคุณยกแบบนี้มันจะดิ้นเห็นไหม มันจะดิ้นมันจะไม่อยู่เฉยถ้าคุณจะให้มันนิ่ง คุณต้องจับแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับ นิ่งไหมครับจับที่หลังคอนะครับ มันจะนิ่งไม่ตอบโต้อะไรใดๆครับ